คุณกำลังฟังชีวจิตพอดแคสต์ หับสุขภาพเพื่อคนทุกเพศวัย ชีวจิต HEALTHGASM สนับสนุนเรื่องราวสุขภาพฟินๆ โดย คอดี้ไทย ถั่งเช่าทิเบตที่หนึ่งในใจ ชีวจิต HEALTHGASM episode 6
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวจิต HEALTHGASM นะคะ สำหรับชีวจิต HEALTHGASM เนี่ยเป็นช่องพอดแคสต์ค่ะของเพจนิตยสารชีวจิตค่ะ วันนี้อยู่กับแอดมินนินะคะแอดมินจากเพจนิตยสารชีวจิตค่ะ สำหรับวันนี้นิสามีแขกรับเชิญอีกแล้วค่ะหนึ่งท่านเป็น ที่ปรึกษาด้านโภชนาการของโรงพยาบาลเทพธารินทร์นะคะแล้วก็เป็นนักกำหนดอาหารค่ะขึ้นทะเบียนวิชาชีพ หากใครได้อ่านหัวข้อของเรื่องที่เราจะพูดคุยกันวันนี้คงไม่แปลกใจว่านิสาเชิญเป็นนักกำหนดอาหารมาทำไมเนาะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะเราอยู่กับเรื่องกินอาหารอย่างไรเพื่อเตรียมร่างกายค่ะให้พร้อมรับมือกับมลพิษฝุ่น วันนี้นิสาอยู่กับคุณแพทค่ะกฤษฎีโพธิทัศน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณแพท
สวัสดีค่ะคุณนิสา
เป็นไงคะคุณแพทสบายดีเนาะช่วงนี้โควิดเริ่ม มีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วตัววัคซีนก็กระจาย ค่อนข้างครอบคลุม พื้นที่ในประเทศไทยแล้วทำให้เหมือนกับการใช้ชีวิตของคนในประเทศค่อนข้างกลับมาเป็นปกติแล้วคุณแพทคิดว่ายังไงคะตอนนี้การใช้ชีวิตของคนก็คือเอาจากตัวคุณแพทก็ได้ว่า
อืม อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยตอนช่วงเนี้ยมันแตกต่างกับช่วงที่โควิดกำลังระบาดหนักๆบ้างไหม
อืมใช่เราก็ออกไปข้างนอกได้มากขึ้นนะคะแล้วก็แพทก็ได้กลับไปทำงานที่โรงพยาบาล <chuckles> มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ก็หยุดไปนะคะตอนที่ระบาดหนักๆก็
อือหือ อือหือ ค่ะ ค่ะ
work from home ก็เหมือนหลายๆคนเนาะ <chuckles>
อือหือค่ะ นั่นแหละก็คือพอคนเริ่มกลับมาทำงานเนาะท้องถนนมันเริ่มแน่นอีกครั้งหนึ่งเริ่มมีรถการจราจรแล้วก็ช่วงสิ้นปีไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเราอยู่กับฝุ่น PM 2.5 กลับมาอีกแล้วเนื่องจากตัวช่วงเหมือนช่วง PM 2.5 มันจะมาช่วงมวลความกดอากาศ ในช่วงหน้าหนาวอย่างนี้เนี่ยแหละ แล้วพอมันกลับมาเนี่ยเราก็อดจะพูดถึงมันไม่ได้ต่อให้ชีวจิตจะพูดถึงมันทุกปีก็ตามเนาะแต่ด้วยความที่ประเด็นของวันนี้มันน่าสนใจตรงที่เราพูดถึงการกินอาหารเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมในการรับมือกับมลพิษฝุ่น
อืม
บางคนพอเห็นหัวข้อคงสงสัยแล้วล่ะคุณแพทว่าเอ๊ะ ระบบทางเดินหายใจมันเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารยังไงเนาะมันการกินอาหารมันเกี่ยวกับการป้องกันมลพิษฝุ่นยังไงในฐานะนักกำหนดอาหารวิชาชีพอะค่ะมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องการกินอาหารต้านโรคระบบทางเดินหายใจที่มันคนละระบบกันเลยอะในทฤษฎีของการกินอาหารช่วยอะไรได้บ้างคะ
อืม อืมใช่มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะที่ใน ทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะทางด้านโภชนศาสตร์เนี่ยค่ะที่ช่วงน่าจะประมาณ <tsk> ไม่เกิน20ปีอะที่นักวิจัยเขา ได้ทำงานวิจัยเรื่องระบบทางเดินอาหารที่มันมีผลต่อสุขภาพองค์รวมของเราเนี่ยเยอะขึ้นเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามัน แล้วเขาก็พบนะว่ามันก็มีส่วนเกี่ยวข้องว่าสมมุติว่าถ้าเกิด
อือฮึ
ระบบลำไส้ของเราแข็งแรงอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ส่งผลให้สุขภาพ ของเราเนี่ยแข็งแรงเหมือนกับองค์รวมด้วย
อื ม ตรงนี้เหมือนชีวจิตเคยได้ยินมาว่าระบบภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายอยู่ที่ลำไส้
อยู่ที่ลำไส้อือฮึ
อะฮะค่ะ
ใช่ แต่ว่า ถ้าเกิดเราดูเรื่องของ ฝุ่นเนาะ สิ่งแรกที่แพทว่าหลายๆคนก็คงจะมีประสบการณ์นี้นะเวลาเราเดินออกไปข้างนอก <chuckles>
ค่ะ
ในวันที่แบบฝุ่นเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกเนาะ
อือฮึ
ว่าโอ้โฮเดี๋ยวก็ฟึดฟัดแล้วเดี๋ยวก็
อา
นะหายใจไม่ค่อยสะดวก
โดยเฉพาะคนที่แบบมีโรคภูมิแพ้โรคประจำตัวอยู่
ใช่ ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดใครที่
อะฮะ ค่ะ
ร่างกายอาจจะอยู่ในระบบ ภูมิต่ำอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะโรคหอบหืดโรค
ค่ะ อือๆๆ อืม
อาจจะมีโรคเรื้อรังอะไรอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะไอ้
ค่ะ
การที่มันมีฝุ่นมากระตุ้นเนี่ยหรือว่าคือมันก็ยิ่งไปเพิ่มเหมือนกับ <tsk> ภาวะไม่สมดุล ของการเกิดอนุมูลอิสระ
อ๋อเหมือนมันเป็นสิ่งแปลกปลอมมันเป็นเหมือนกับพิษอะพูดถึงมลพิษมันคือพิษอย่างหนึ่งที่เข้าไปในร่างกายแล้วร่างกายมันไม่ได้ชินกับสิ่งเหล่านี้เนาะ
อืม ใช่ค่ะ
อือฮึ
ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยแหละไอ้ที่มันก็อาจจะทำให้แบบร่างกายเนี่ยแบบ เข้าไปอยู่ในภาวะแบบเหมือนกับทรุดโทรมได้เร็วขึ้นด้วยอะคืออาจจะแบบ
อืม
คนที่แข็งแรงเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกันถ้าเกิดคนที่แข็งแรงเนี่ยพอเจอมลพิษฝุ่นเขาอาจจะแบบมีจามนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับโอ้โฮแบบหายใจไม่ออกหรือว่าป่วยหนักไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีภูมิคุ้มกันที่ไม่ค่อยดีเนี่ยก็อาจจะรู้สึกมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ อืม
อืม
โอเคเราเห็น ผลเสียของตัวมลพิษและตัว ความจริงก็คือถ้าคนที่ติดตามเพจชีวจิตคงรู้แล้วล่ะว่าตัว PM 2.5 มันมีผลต่อร่างกายยังไงแต่เหมือนกับคุณแพทช่วยขยายให้มันชัดเจนขึ้นว่า ความจริงแล้วหลักการง่ายๆเลยก็คือมันคือสิ่งแปลกปลอมพอเข้ามาในร่างกายมันไปกระตุ้นในสิ่งที่ไม่ควรจะทำไม่ควรจะเป็นเช่นความเสื่อมโทรมของร่างกายที่มันเกิดขึ้นโดยที่ร่างกายไม่ได้ต้องการมันอือฮึทำให้มันเกิดเป็นผลเสียต่อร่างกายมากมายไปกระตุ้นโรคที่เป็นโรคประจำตัวต่างๆคนที่มีอาการ
อือฮึ
ที่ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วอาจจะเกิดผลเสียต่อเขาแล้วก็แสดงออกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะ เราเข้าเรื่องกันเลยในเมื่อเรารู้แล้วว่า PM 2.5 มันทำอะไรต่อร่างกายเราได้บ้างเนี่ย อาหารที่เราคุยกันว่าอาหารมันเกี่ยวยังไงมันช่วยยังไงกับร่างกายอะคุณแพทได้บอกมาแล้วว่า ตัวลำไส้มีระบบภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดเนาะอยู่ตรงนั้นแล้วเราต้องกินอาหารลักษณะแบบไหนที่จะช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันที่จะช่วยป้องกันโรคจากมลพิษฝุ่นที่มันอยู่คนละระบบ ร่างกายกันค่ะ
อืมใช่ค่ะก็จริงๆมันก็เรื่อง งานวิถ้าเราพูดถึงงานวิจัยที่มันแสดงผลชัดเจนอะนะคะก็คือคนที่มี ลำไส้ที่แข็งแรงสุขภาพลำไส้ก็แล้วกันนะที่แข็งแรงเนี่ยจะพบว่ามีเหมือนกับจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยที่อยู่ในลำไส้อย่าง
อือฮึ
พอเหมาะพอเพียง
อืม
ที่มันจะรักษาสมดุลอะไรต่างๆข้างในลำไส้ของเรานะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ อาหาร มันก็เหมือนกับคือจุลินทรีย์มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะอาหารมันก็ต้องเป็น
ค่ะ
อะไรที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวที่
อา
จะไปเลี้ยง
ค่ะ
จุลินทรีย์ที่ดีเหล่านี้หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมคะคือถ้าเกิดเราเลี้ยงให้เขา
อื ม
มีความแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะแข็งแรง
ค่ะ
<laughs> เขาก็จะรักษาความสมดุลในลำไส้ของเราไว้อย่างดี
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้แหละที่แพทย์อยากจะ
ค่ะ
เหมือนกับ คือเราอาจจะ เลือกว่า อาหารมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเนาะที่เป็นการดูแลร่างกาย
อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นเพียงแค่หนึ่งอย่างแต่แน่นอนมันไม่ใช่ทุกอย่าง
อือฮึ ค่ะ
นะคะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่เราสามารถที่จะเลือกทำในสิ่งดีๆให้กับตัวเราได้เนาะในแต่ละวันเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อาจจะคนไม่ได้นึกถึงนะก็คือเรื่องของจุลินทรีย์นี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้
อืม ค่ะ อือฮึ
ดูเรื่องของอาหารที่มันจะไปหล่อเลี้ยงไอ้จุลินทรีย์พวกนี้เนี่ยที่เราไม่พ้นเลยก็คือเรื่องของผักผลไม้เนาะ
ค่ะ
ว่ามันน่าจะเป็น อะไรที่ เราคงได้เคยได้ยินมาแล้วล่ะ <laughs> ให้กิน่เนาะ
ค่ะๆอืมใชๆคนตามเพจชีวจิตเนาะเพจสุขภาพเราน่าจะพอรู้แหละว่าแบบทำไม
เราคงไม่พ้นตรงนี้
ใช่หนีไม่พ้นผักผลไม้
<laughs> ใช่แล้วจริงๆอ่ะไอ้สารคือทำไมล่ะทำไมต้องผักผลไม้
อือฮึ
อยากจะให้แบบสนับสนุนให้กินเพราะว่า
อือฮึ
หลายๆครั้งเราอาจจะเลือกกินอาหารอะไรที่มันก็ ไม่ค่อยมีผักผลไม้
อืม
อยู่ในนั้นด้วยโดยเฉพาะเรื่องของผักเนี่ยเราก็
ค่ะ
บางครั้งเราเลือกกินอาหารบางจานเดียว แล้วมันผักมันน้อยอ่ะ
อาก็คือ1 portion มันมีสัดส่วน
ใช่ๆ
ของสิ่งที่เราต้องการไม่พอ
ใช่ๆถ้าเกิดอย่างเราเลือกกินข้าวผัดมันอาจจะ
อืม
หนักไปทาง
ข้าว
ข้าวใช่ไหมคะแล้วก็มันมีผักเนี่ยน้อยมากเลยอย่างเงี้ยคืออาหารง่ายๆไงแต่
อือฮึค่ะ โปรตีนก็น้อยอาโปรตีนก็นิดเดียวอืม
ใช่อาหารง่ายๆแต่ว่าเราอาจจะ มองเห็นว่าเนี่ยไอ้ความสมดุลของสารอาหารมันไม่พอเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ
ตรงเนี้ยที่อยากจะให้ลองดูแลสักนิดหนึ่งเนาะว่าแบบในแต่ละวันที่เราอยากจะดูแลสุขภาพของเราเนี่ยลองดูซิว่ามันมีการเติมผักเข้ามาไหม
ค่ะ อือฮึ
คือแพตเทิร์นการกินของ ที่แพทบอกว่า pattern นะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของอาหารเดี่ยวๆนะคะเราอาจจะดูเป็นแบบโดยรวมเนี่ย
อาค่ะ ค่ะ
คือคนที่กินสไตล์ อาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่เขาจะมากด้วยผักผลไม้แล้วก็อาหารที่มัน
อาสลัดเนาะต่าง
มีสีสัน
ๆอืม
ใช่ไหมคะในจานข้าวของเขาตรงนี้เนี่ยที่มันจะเพิ่มไอ้สารอาหารดีๆที่มันจะไปช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยอีกทางหนึ่ง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะคือ นอกจากเราจะดูแลไอ้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราแล้วเนี่ยไอ้สารอาหารที่มัน
ค่ะ
อยู่ในผักผลไม้ต่างๆเนี่ยแล้วก็พวกธัญพืชอะไรที่มัน มีสารต่างๆเนี่ยที่มันจะช่วย ทำให้ ปอดเราแข็งแรงด้วยอีกทางหนึ่ง
อืมๆๆๆเข้าใจแล้วค่ะ
ก็คือมันจะไปช่วยต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะพวก เบต้าแคโรทีน
อา
พวกวิตามิน A อย่างเงี้ยค่ะที่มันอยู่ในผัก
ค่ะ
ผลไม้ที่มัน
ที่มีสี
สีส้มสีเหลืองสีเขียวเข้มอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันมีงานวิจัยที่ดูว่ามันมีความสัมพันธ์กับ
อือฮึ ค่ะ
คนที่ อะไรอะในเรื่องของความแข็งแรงของปอดด้วย
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะลองดูซิว่ามีการเพิ่มตรงนี้เข้ามานะคะแล้วก็
ค่ะ
มั่นใจได้ด้วยว่ามันก็จะไปช่วยเลี้ยงไอ้พวกจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา
อืม อาข้อสุดท้ายแล้ว อยากรู้เทคนิคการกินเลยค่ะว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่ากินอันนี้มันเป็นอาหารที่เลี้ยงตัวจุลินทรีย์ดีอันนี้เป็นอาหารที่มันเลี้ยงตัวไม่ดีแล้วอาจจะทำให้มันเพิ่มจำนวนจนจุลินทรีย์ดีเราลดลง
อือฮึ อืม
พอจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆฝากเอาไว้ให้ผู้ฟังไหมคะ
ค่ะ จุลินทรีย์เนี่ยเขาชอบอะไรไฟเบอร์
อา
พูดง่ายๆเลย <laughs> นะคะอะไรที่มันเป็นไฟเบอร์เนี่ยเราพอรู้เลยพูดง่ายๆเลยนะคะว่า
ค่ะ พวกผักธัญพืชต่างๆไฟเบอร์สูง
ใช่ค่ะ อาหารที่มันมีไฟเบอร์เนี่ยแหละที่มันมาจากพืชเนี่ยแหละค่ะที่แล้วก็พวกถั่วอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ
ๆค่ะ อื มๆๆๆค่ะ
นอกจากนี้พวกสมุนไพรเราก็ไม่ละเลยเนาะพวกหอมกระเทียม
อ๋อ
อะไรสมุนไพรของเราที่เราใช้ปรุงอาหารอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเรากินเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ไปช่วยเลี้ยงจุลินทรีย์ที่ดีของเราอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยด้วยก็คือ
อืม ค่ะ
พวกของหมักพวกโยเกิร์ตพวก อะไรอะกิมจิ <laughs> หรืออะไรพวกนี้เนี่ยใช่พวกของดองพวกนี้เนี่ย
อื มของหมักดองอะฮะ อาที่เป็นแบบว่า Probiotics
Probiotics ใช่ค่ะมันก็เป็นตัวที่จะไปช่วยเลี้ยงด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเล็กๆพวกนี้ที่เราอาจจะลองดูซิว่าเราสามารถที่จะเติมเข้ามาได้ไหมในแต่ละวัน
ไปเติมเนาะอะฮะ อือฮึ ค่ะไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเราแค่เหมือนกับปรับมื้ออาหารให้มีสิ่งพวกนี้เข้าไป
ใช่ ใช่ค่ะใครอยากจะกินข้าวผัดก็ลองดูซิว่าแล้วถ้าเกิดเราจะเติมผักเข้ามาล่ะเราจะทำได้ไหมเราอาจจะกินผักเพิ่มขึ้นแล้วอาจจะ
อือฮึ อืม อา ค่ะ
ทดแทนข้าวที่เราจะเอามาผัดเนี่ยด้วยผักอะไรอย่างเงี้ยบางส่วนอืม
อื ม โอเคมันก็พอมาคุยกัน ในถึงตัวข้อมูลมันก็เป็นเรื่องง่ายๆเนาะสุดท้ายแล้วง่ายๆเลยก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาแต่แรกแต่เราไม่เข้าใจความหมายนั่นแหละว่าทำไมคนถึงบอกว่าให้กินผักสิมีประโยชน์นู่นนี่นั่นความจริงมันมีอะไรมากกว่านั้นคือผักมันมีตัวไฟโตนิวเทรียนต์มันมีต่างๆนานาที่อยู่ในนั้นแล้วก็ช่วยในระบบต่างๆในร่างกายรวมไปถึงตัวจุลินทรีย์ดีของเราด้วยซึ่งตัวจุลินทรีย์ดีตรงเนี้ย อันนี้นิสาสรุปให้เลยเนาะว่ามันเป็นเหมือนหนึ่งในตัวบ่งบอกภูมิคุ้มกันของเราว่าจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง สำหรับวันนี้ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนนะคะเราได้ประเด็น ได้ตอบทุกประเด็นที่เราแบบสงสัยและอยากรู้แล้วหวังว่าท่านผู้ฟังทุกคนเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลได้แนวทางเทคนิคและไปปรับใช้กับมื้ออาหารของแต่ละคน บางคนไม่จำเป็นต้องเลิกกินในสิ่งที่ตัวเองชอบกินแต่แค่เหมือนกับเพิ่มเติมในสิ่งที่เรารู้แล้วว่าตอนนี้มันเป็นประโยชน์สำหรับวันนี้นะคะชีวจิต HEALTHGASM ต้องขอลาไปก่อนถ้าใครชอบข้อมูลที่มีประโยชน์มีสาระแบบนี้แล้วก็สามารถนำไปใช้นำไปทำตามได้จริงเนี่ยฝากติดตามด้วยนิสาแล้วก็คุณแพทขอลาไปสำหรับ EP นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชีวจิต HEALTHGASM สนับสนุนเรื่องราวสุขภาพฟินๆโดยคอดี้ไทยถั่งเช่าทิเบตที่หนึ่งในใจ สนใจติดต่อโฆษณาและสนับสนุนชีวจิต HEALTHGASM ได้ที่ 080-280-5290